สวัสดีค่ะซันด้าค่ะ vlog นี้นะคะจะเป็น vlog วันเกิดหนูค่ะ วันเกิดปีนี้นะคะ หนูก็จะไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อโสธรก่อนค่ะ เห็นคนอื่นเขย่า หนูก็อยากเขย่ามั่ง แต่ว่ากว่าไม้จะหลุดออกมานานมากเลยค่ะ วันนี้ไข่ที่วัดเยอะมากเลย เพราะว่าคนมาทำบุญไข่อะค่ะ หนูอะเกือบจะแอบลักไข่กลับบ้านเลย วัดนี้ สวยมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ แถวแถววัดก็จะมีปูกับเอ แล้วก็เลยแวะไปดูขนมก่อนกลับค่ะ ไม่เรียกแวะดีกว่า เพราะว่าเลือกนานมากเลย นี่ที่แม่ชอบไม่ใช่มีกรอบ มีกรอบนู่น เที่ยงก็แวะกินข้าวก่อน ตอนแรกคือว่าจะกลับ แต่ว่าเราก็ยังไม่กลับ เพราะว่าไม่ดึกไม่กลับนะคะ แล้วก็ไปวัดต่อค่ะ ชื่อว่าวัดสมานค่ะ
อร่อยไหม ไอติมย้อนยุค
ตอนกระซิบเข้าหูหนูก็คือกระซิบนานมากเลย คนถ่ายก็ถ่ายไป แขนเกือบจะหลุดอะ ก่อนกลับเราก็ไปแวะซื้อขนม cake ก่อน เพื่อไปเป่า cake ตอนเย็น
แค่นี้นะ สูงเก็บบัวถากฟิวเกร สูงเก็บบัวถากฟิวเกร
ขอบคุณมากนะคะที่มาแวะดูคลิปหนูค่ะ กดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ